สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับ วันนี้ครับเราจะมาดูในส่วนของเรื่องอัปเดต ไลน์ Application ในส่วนของ Android เวอร์ชันล่าสุดนะครับ อันดับแรกครับเราลองมาดูกันว่าในส่วนของเวอร์ชันเดิมเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับ เช่นสมมติเรามีการส่งรูปส่งข้อความส่งสติกเกอร์อะไรไปแบบนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ หากเราต้องการแตะต้องการแชร์ต่างๆ เราก็แค่กดค้างไว้ในส่วนของ Android ใช่ไหมมันก็จะมาขึ้นเป็นข้อความ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด อย่างนี้ให้กับเรา ยกเว้นว่าข้อความนั้นเกินจาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไปแล้ว ส่วนที่จะหายไปก็คือคำว่ายกเลิกข้อความที่จะใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาทำการอัปเดตในส่วนของ ไลน์ เวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยกันครับ ลองมาดูซิว่าพออัปเดตแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับ เรากำลังคลิกอัปเดตในส่วนของ ไลน์ Application ให้คุณผู้ชมได้ชมความแตกต่างที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ อัปเดตเสร็จแล้วคลิกเปิดเลยครับคุณผู้ชมครับ เราจะย้อนกลับไปในส่วนของแชทเดิมที่เราทำการส่งรูปแชทไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเราแตะดูครับในส่วนของรูปภาพและสติกเกอร์ครับ เมื่อเราแตะดูครับ เราจะพบความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนั่นก็คือในส่วนของหน้านี้มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากสัญลักษณ์เมื่อสักครู่นี้นะครับ และหลังจากผมเช็คในส่วนของ iOS แล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงในลักษณะเช่นเดียวกันครับผมซึ่งตรงนี้เป็นอะไรสาระสำคัญไหม ไม่มีส่วนไหนที่เป็นสาระสำคัญครับ ยกเว้นรูปแบบที่มีตรงนี้ครับผมที่มันแตกต่างไปครับ เขาก็ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ โดยมีแยก keep ครับ หากเราต้องการเก็บ keep ไว้ต้องการเก็บรูปไว้เราก็แตะไปที่ keep ได้เลย จะลบใช่ไหม จะยกเลิกข้อความจะตอบกลับ จะแชร์จะโน้ตจะอัลบั้มหรือจะจับภาพก็ทำได้แบบเดียวกันครับ ซึ่งคุณผู้ชมที่เปิดอัปเดตอัตโนมัติไว้และหลังจากมาคลิกใช้ก็อาจจะงงนิดนึงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆแค่รูปร่างหน้าตาที่เปลี่ยนแปลงไปเท่านั้นครับ ส่วนการใช้งานยังเหมือนเดิมทั้ง iOS และ Android ครับ ส่วนใครที่ไม่ได้เปิดระบบอัปเดตอัตโนมัติไว้ก็ทำอย่างที่เท็ดดี้ทำเมื่อสักครู่นี้ก็สามารถใช้งานในลักษณะเช่นเดียวกันได้แล้วครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ